โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็พาที่ผมมา รีวิวคอมพิวเตอร์ผมอย่างจัดเต็มกันเลยทีเดียวป่ะนี่เลยเล็กก็ โต๊ะคอมมีอะไรบ้างครับมีคนหาผมหนึ่งคนนะครับผมเมื่อกี้นะฮะ เพิ่งจัดรายการไปแล้วผมก็ลบคอมเมนต์ทิ้งไปนะฮะก็โอเค โอเคครับทุกอย่างก็เป็นไปตาม วิธีทำของมันอยู่แล้วนะครับคือพอดีผม นะฮะ โอเคผม คีย์บอร์ดผมกำลังสั่งมาใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าปุ่มมันเน่ามาแล้วด้วยดิมันเก่าไปแล้วล่ะ มันไม่น่าใช้ละอืมมันง่ายคือมันไม่น่าใช้หรอกอืม แล้วก็มีอันนี้ครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเลยก็คือครับ ตัวนี้นะครับประมาณ ร้อยร้อยไม่จะไม่ผิดก็น่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นแหละผมสั่งของถูกไปแล้วนะครับก็ อดทนใช้หน่อยแล้วกันนะ แล้วอีกอย่างครับเก้าอี้ตัวนี้นะผมซื้อมาราคาประมาณ รวมส่งก็ประมาณหมื่นห้าครับ เดี๋ยวขึ้นราคาให้ตรงนี้เลยแล้วกันครับ นี่ครับ คอม ไม่ใช่หมื่นห้าไม่ใช่ พันห้าเออเก้าอี้เนี่ยพันห้านะครับผมจำไม่ได้แล้วคนเนี้ยบอก คอมเนี่ยหมื่นห้าถ้าเต็มเต็ม หมื่นห้าครับ อะไรแพงสุดครับ ซี พี ยู แพงสุดครับผม เห็นว่าการ์ดจอนะผมซื้อไม่ใช่ผมซื้อผมมีอยู่แล้วนะการ์ดจอตัวนี้ผมมีอยู่แล้วแต่ว่าผมก็เอามาใส่นะฮะ อ่ะโอเค คุณสังเกตได้เลยครับตีนผมยังไม่ได้ลอกนะครับนี่ครับคุณดูสังเกตได้ดีครับผมตีนผมยังไม่ลอกนะครับผม เปี้ย เป็นอะไรคือ ติดกล่องน้ำก็โอเค จอครับ จอรอจอจอประมาณ เอาง่ายเอาไปบวกกันเลยแล้วกันนะประมาณพัน พันห้านี่ผมซื้อมือสองมานะครับตอนนี้ ประมาณ แต่ไม่ผิดน่าจะประมาณ ห้าร้อยอ่ะตีไปกับกูมือห้าร้อยนะครับผม หูฟังเนี่ยจานไว้กระบาดเนี่ยจานไว้กระบาดเนี่ยผม ผมย้ำเลยว่าผมใช้ของถูกนะครับผม ดีไม่ดี อยู่ที่คนใช้ด้วยนะครับผมอ่ะนี่นะครับผม แล้วก็เมาส์นะครับเมาส์นี่ผม สั่งมาใหม่แล้วเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เอาเอาตัวนี้มาใช้กันแล้วกันนะฮะ รุ่นอะไรไม่รู้ไปเป๊ะกันเลยเลยกันครับผมประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะฮะตัวนี้นะครับสองร้อยกว่าบาทนะฮะอ่ะ โอเคผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสองจอนี่ผมใช้แล้ว ประมาณสิบ จอตัวนี้นะผมใช้ประมาณสิบปีนะครับผมยังไม่เคยอะไรเลยนะครับผมโอเคถ้าผมก็ สำหรับวันนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่จะมาเรียนรู้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ที่หน้า